สวัสดีค่ะกชพันธ์บุญเกิดไวนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดจากโรงพยาบาลธนบุรีบูรณาค่ะ วันนี้จะมาแนะนำท่าออกกำลังกายเพื่อยืดหลังส่วนล่างนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาอาการปวดหลังจากการทำงานออฟฟิศซินโดรมหรือว่าจากการทำงานต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่ามีท่าไหนบ้าง ค่ะสำหรับท่าแรกนะคะ คือท่า Child Pose นะคะท่าเริ่มต้นให้ตั้งคลานแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นหย่อนสะโพกลง แบบนี้นะคะ แล้วเหยียดแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้านะคะ ซึ่งจะคว่ำมือหรือหงายฝ่ามือขึ้นก็ได้นะคะ ซึ่งท่านี้นะคะ ถ้าหงายฝ่ามือขึ้นเนี่ย ก็จะตึง ตรงท้องแขนด้านในลงไปจนถึงด้านข้างมากกว่านะคะ ซึ่งก็จะเดินจะโดนตัวแรดมากกว่าเนาะ แล้วก็ท่านี้นะคะ ก็จะยืดทั้งแขนนะคะ ทั้งลำตัวด้านข้างแล้วก็หลังนะคะ ลงจนถึงสะโพกเลยค่ะ ก็ทำค้างไว้ สิบห้า วินาทีนะคะ สามถึงห้า ครั้งค่ะ ค่ะ ท่าที่สอง ท่าต่อไปนะคะ คือท่า knee to chest นะคะ ท่าเริ่มแรกนะคะ ให้นอนหงายแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นจะมีอยู่สองแบบนะคะ ก็คือยกขาขึ้นมาทีละข้างกับสองขานะคะ อ่า ท่าแรกลองดูหนึ่งขาก่อนนะคะ ใช้มือประสานกันทั้งสองข้างนะคะ ดันเข่า งอเข่างอสะโพกเข้าหาลำตัวนะคะ จะรู้สึกตึงที่บริเวณ หลังส่วนล่างและสะโพกค่ะ ก็ทำค้างไว้ สิบห้า วินาที สามถึงห้า ครั้งนะคะ อันนี้เป็นแบบแรกนะคะ ส่วนแบบที่สองนะคะ ก็สามารถ ทำทั้งสองขาได้พร้อมกันแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อพิริฟอร์มิสนะคะ ซึ่งกล้ามเนื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อสะโพกที่อยู่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังสะโพกนะคะ ถ้าสมมติมีอาการตึงตัวมากๆนะคะสำหรับผู้ที่นั่งนานๆ ยืนนานๆ เดินนานๆนะคะ ก็จะสามารถทำให้ไปกดทับเส้นประสาท แล้วก็มีอาการชาร้าวลงขาได้นะคะ หรือที่เรียกว่าอาการของ piriformis syndrome นะคะ ซึ่งถ้ายืดกล้ามเนื้อนี้นะคะ ก็คือนอนหงาย หลังจากนั้นขาที่ต้องการยืดนะคะ ให้ไขว้ขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ ใช้มือทั้งสองข้าง จับเหนือเข่าด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วดึงเข้ามาหาตัวเองให้ได้เยอะที่สุดนะคะ จะรู้สึกตึงบริเวณสะโพก ซ้ายตรงนี้นะคะ ก็ทำค้างไว้ สิบห้า วินาที สามถึงห้า ครั้งค่ะ ค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ก็คือท่า spinal twist นะคะ ท่าเริ่มต้นนะคะ นอนหงาย หลังจากนั้นชันเข่า ข้างที่ต้องการยืดขึ้นมานะคะ แล้วให้บิดไปฝั่งตรงข้าม ใช้มือด้านตรงข้ามช่วยกดนะคะ แล้วแขนด้านฝั่งเดียวกันนะคะ ให้กางออกไปด้านข้างนะคะ จะรู้สึกตึงบริเวณหลังสะโพกและขาด้านข้างตรงนี้นะคะสำหรับผู้ที่มีอาการตึงของกล้ามเนื้อมากๆ ก็จะรู้สึกตึงไปจนถึงแขนเลยนะคะ ก็ทำค้างไว้ สิบห้า วินาที สามถึงห้า ครั้งค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นท่าฝึก posterior pelvic tilt นะคะ ซึ่งจะเหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดหลังส่วนล่างร่วมกับมีหลังแอ่นนะคะ โดยท่าเริ่มต้นของท่านี้นะคะ นอนหงายชันเข่าทั้งสองข้างไว้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้พยายามเขม่วท้อง เกร็งหน้าท้องเขม่วท้อง ดันหลังให้ติดกับพื้นหรือว่าเสื่อให้ได้มากที่สุดนะคะ โดยที่เกร็งหน้าท้องตลอดเวลาหายใจปกติไม่กั้นหายใจนะคะ ค้างไว้ประมาณ สิบห้า วินาทีนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆผ่อน สำหรับท่าต่อไปนะคะ ก็คือท่าแคทคาวนะคะ ท่านี้จะเป็นท่าที่ไว้ใช้บริหารกระดูกสันหลังนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายยืดกล้ามเนื้อทั้งหน้าท้องและหลังค่ะ สำหรับท่าเริ่มต้นนะคะ ให้ตั้งคานแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้ค่อยๆโก่งหลังขึ้นมานะคะ ให้ได้มากที่สุดแบบนี้นะคะ ทำช้าๆ หลังจากนั้นสลับ แอนหลังลง ให้ได้มากที่สุด แบบนี้นะคะ ก็ทำสลับ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สิบครั้งช้าๆ ทำ สองถึงสาม เซตค่ะ ต่อไปจะเป็นท่าสุดท้ายนะคะ จะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อแฮมสตริงนะคะ หรือว่ากล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะ โดยท่าเริ่มต้นก็ให้นอนหงายแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นต้องมีอุปกรณ์สักเล็กน้อย อย่างเช่น ยางยืดแบบนี้นะคะ หรือสำหรับคนไหนที่ไม่มีนะคะ สามารถใช้เป็นผ้าขนหนูก็ได้นะคะ หลังจากนั้น ขาที่ต้องการยืดนะคะ ให้ใช้ผ้าขนหนูหรือเอ่อเทราแบนแบบนี้นะคะ คล้องไว้ที่ฝ่าเท้า หลังจากนั้นใช้มือทั้งสองข้างดึงนะคะ โดยที่ให้เข่านะคะ พยายามเหยียดตรงอยู่ตลอดเวลา จะรู้สึกตึงที่ขาด้านหลังนะคะ ค้างไว้ สิบห้า วินาที สามถึงห้า ครั้งค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นท่าออกกำลังกายทั้งหมดทั้ง เจ็ด ท่านะคะ ที่เราได้แนะนำไปให้สำหรับผู้ที่มีอาการปวดหลังส่วนล่างนะคะ ได้ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับ ผู้ที่มีอาการปวดหลังก็สามารถเข้ามาออกกำลังกายนะคะ ได้ที่ Jinmedifit ที่นี่นะคะ โดยเรานะคะมีทั้งนักวิทยาศาสตร์การกีฬา นักกายภาพบำบัด และนักโภชนาการนะคะ ที่จะให้คำแนะนำคำปรึกษาสำหรับทุกคนได้เลยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Jinmedifit ได้เลยค่ะ